ใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมา
สวัสดีครับ ชุมทางฮอตโชว์อาหารเป็นยากับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์มีหลายคนก็อยากให้อาจารย์ไปบรรยายตามหน่วยงานเขาเพื่อให้พนักงานเขาสุขภาพแข็งแรงเอ้ามีข้อความเข้ามาล่าสุดเลยจาก
ครับ ครับ
ไลน์ แอดคุณปรีชาหกสามเก้า
อืม
ขอถามอย่างหนึ่งว่าอยากได้ข่าวสารอาหารที่ทานแล้วลดพุงลดอ้วน
อืม
นะผมก็อนุญาต ตอบแทนอาจารย์นะผู้หญิงกับผู้ชายสามีภรรยาอายุประมาณหกสิบ
โอ้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบ น้ำหนักเหรอครับอาจารย์ดูจากรูปดีกว่าครับอาจารย์
อ๋อผู้ชายกลางๆนะ
กลาง
อืม
ยังถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ได้ครับน้ำ
ดู
ตะไคร้คำฝอยพวกนี้ลดไขมันลดพุงได้นะ
ทานชาน้ำตะไคร้ผสมดอกคำฝอยนะอาจารย์นะ
คำฝอยครับผมหรือจะเป็นจะกลุ่มพวกเอ่อระบายก็ได้มะขามเปียกพวกนี้นะ
อืม ที่เราเพิ่งทำมันไป
ที่เราเพิ่งทำกัน
ทานยาระบายมะขามเปียก
สามมะทั้งหลายอ่ะพวกนี้ฟอกเลือดฟอกโลหิต
อ่ามะขามเปียกก็นะอันนี้นะฮะทานบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์ยาระบาย
นะครับ ถ้า ยาระบายยาระบายถ้าช่วงแรกๆเพราะถ้ามะขามเปียกกินได้ตลอดเลยไม่มีปัญหา
มะขามเปียก
ก่อนนอนนี่พวกนี้
กินได้ทุกวันก่อนนอน
อ่าระบายนะเป็นน้ำมะขามเปียกนะนะครับ
อ่ะเอาละครับท่านที่ส่งข้อความเข้ามา ใน ไลน์ แอดนกเจ็ดสี ผมทยอยตอบนะฮะผมขออนุญาตค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยไป
ค่อยๆแนะนำท่านไปทีละส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์
ครับ วันนี้เราจะทำน้ำข่าแล้วกัน
เอาอะไรครับเมื่อวานนี้น้ำตะไคร้วันนี้มันน้ำข่า
นี่น้ำข่า
น้ำข่าเอา
เอ้าน้ำข่าเคยกินไหมพี่นก
เคยกินแต่ต้มข่าไก่
นั่นไงวันนี้เราทำน้ำข่าแก้ลมจุกเสียดบา
คือคนไม่ให้ความสำคัญเรื่องยาระบายแต่ผมอยากบอกว่า ยาระบายนี่แหละ มันเป็นต้นเหตุที่จะรักษาเกือบทุกโรค
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าคุณมีอุจจาระตกค้างอยู่ในร่างกายไม่มีทางว่าคุณจะหายโรคอื่น
อืม
แล้วมันก็จะเป็นก่อให้เกิดกำเนิดโรคอื่นด้วย
มันไปขัดขวางการดูดซึมของเกลือแร่วิตามินต่างๆในร่างกายทำให้ร่างกายไม่ได้รับสารอาหาร
ลำไส้
เราไม่ได้รับสารอาหารแล้วก็ป่วย
ป่วยถูกต้อง
ใช่
เดี๋ยววันนี้น้ำข่ามันจะช่วยอะไร
ขับลมอันนี้ขับลมขับลมขับลมช่วย
ขับลม
ลม
ย่อย
ขับลมช่วยย่อย
อืม
หนึ่งในระบบของการทำงานในระบบลำไส้
ระบบลำไส้ใช่ครับ
อืม
นะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ท่านผู้ชมที่อยากจะมีอาการเอ้ยไม่ใช่อยากจะมีอาการท่านที่มีอาการดีกว่าไม่มีใครอยากหรอกท่านที่มีอาการแบบแน่นท้อง
แน่น
อืม
อืดท้อง
ท้องอืดท้อง
พวกเราเนี่ย ทำงานแบบเนี้ยอยู่ในสตูดิโอเนี่ย
อืม
ค่ะ
พูดเยอะๆเนี่ยยังไงก็กลับไปท้องอืดจุก
ครับ อือหือ
เสียด
อือหือ
อืม
ไม่ถ่าย
อืมก็มีมีส่วน
อ่าใช่
แน่นท้องไม่ถ่าย
อ่าใช่บางทีมันลมเบ่งไม่มี
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้เรากินข้าวไม่ได้
อืม
อืม
ไม่อยากอาหารมันจุกคอกลืนอาหารไม่ลงวันนี้
ครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ
ขับลม
ขับลม
ท้องแน่นจุกเสียด ทานอะไรดี
ข่า ข่าครับผมไม่ค่อยมีคนกินนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
ก็ไม่รู้จักแต่ว่าต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่อืม
ใช่อ่ามีแต่เอาไปทำเป็นอาหารแล้วส่วนใหญ่ขิงก็ลาข่าก็แรงเอาขิงก็ลา
อืม
ข่าก็แรงแสดงว่าข่านี้แรงนะ
พอกัน
แรงครับอาจารย์
อืม
กัน
ยิ่งข่าไปเจอกับไพลเนี่ย
อือหือ
อือหือ
จะไปอยู่ในอาหารใต้ที่เขาเรียกว่าคั่วกระดูกหมูอาหารใต้เนี่ยจะมีรสชาติเผ็ดร้อน
อืม
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าทางใต้อากาศมันชื้น
อืม
ค่ะใช่ครับผม
เป็นไปได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ใช่เลย
อื
มัน
ม
ทางใต้มีภาคหนาวเนาะมีแต่ลมกับฝน
ชื้น อืม เนาะเพราะฉะนั้นพอชื้นเนี่ยเสมหะมันก็จะมาก
อืม อืม
ความชื้นก็เยอะเขาก็จะต้องกินอะไรที่มันไล่ความชื้น
เผ็ดร้อน
เพราะฉะนั้นวันนี้
เอา
สรรพคุณของข่าคือ
ข่าขับลมแก้ลมจุกเสียดในช่องท้องเดี๋ยวเราแต่งก่อนวันนี้ม็อกเทลเลย
อ่าทำม็อกเทล
หมายถึงว่าจะทำเป็นเครื่องดื่มเหรอ
เป็นเครื่องดื่ม
หมายถึงดื่มได้เรื่อยๆ
ดื่มได้สิครับผมของผมทำแล้วทุกตัวอร่อยหมดผม
มีวัตถุดิบอันแรกที่ท่านต้องเตรียมคือข่า
คือข่า
Okay.
ล้างเอาขี้ดินออกให้หมด
ล้างเอาเอาเอาขี้ดินออกให้หมด
เครื่องปรุงรสประกอบด้วยมะกรูด
เกลือไปไหนแล้ว อ่า ครับผม
มะนาว น้ำผึ้ง
ค่ะ
เกลือ
และ ข่า
ข่า
เอาละครับนี่คือเครื่องปรุงรส
นี่
ที่จะทำให้เครื่องดื่มไล่ลมขับลมนั้นช่วยคุณได้ครับจริงๆเรื่องลมเนี่ยท่านผู้ชมครับผมอยากจะ เล่าให้ท่านผู้ชมที่ไม่ทราบฟังพอเราไปเรียนแล้วได้รู้ว่า ตำราวิชาการแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของลมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ดูจะเป็นต้นตำรับไอ้เรื่องการขับลมเนี่ยหรือการเดินลมหรือการขับเคลื่อนลมหรือการ balance ลมในในในศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยทำให้มียาหอมแต่วันนี้เอาแบบง่ายๆเอาละครับมาถึงช่วงเวลาที่เราจะทำน้ำข่า
อืม น้ำข่าครับผม
สำหรับการขับลมในช่องท้องเมื่อเราตรวจดูท้องเราแข็งๆ
อือหือ
จุก
คือ
ทานข้าวไม่ลง
นะ
แน่นท้องทั้งๆที่ยังไม่ได้กินอะไร นั่นแหละครับอาการลมมันกำเริบในช่องท้อง
ครับ มีข่าอยู่ในตู้เย็นก็เอา
เปิดตู้เย็นเอาข่ามา
เจอข่าก็เอาข่ามาหรือปลูกเอาไว้เรา
อืม
เริ่มต้นอืม
ก็เอาข่า อ่าข่าเนาะเอาไปโขลกก่อนแล้วกันแล้วก็มาต้ม
อืม
เราต้อง เราต้องโขลกก่อน
อ่า ต้อง
หั่น
นะฮะ
โขลกอาหั่นแล้วกันนะผมใช้หั่นแล้วกัน
หั่นก่อนครับ หั่นแล้วก็โขลก
ข่ามันเหนียวนะ อันนี้มันข่าแก่สักหนึ่งหัวแล้วกันนะผมใช้
อืม
ครับอาจารย์
สักประมาณหนึ่งหัวแล้วกันขออนุญาตโขลกสักนิดนึง
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะไปต้ม
ก็ประมาณ
เอาแค่พอ
แค่นี้เหรอ
โอเคพอแล้วทำแก้วเดียวนี่
โอ้เป็น
ก็ทำประมาณสักสองคนกิน
คนทหารเนี่ย
สองคนกินอีกแล้ว
อาจารย์เนี่ยไม่ดึงราคาเลย
โอเค เอาพอท่วม
จ๋า โอเค
อ่าพอท่วมนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวมันจะร้อนเนาะจริงๆเราต้องต้มไว้ให้มัน ให้มันออกแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นเนาะประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีก็ได้
โอ้แสดงว่าการการต้มขายตัวยามันออกใช้เวลานาน
ก็เหมือนน้ำขิงนะครับผม
อุ้ยน้ำขิงนี่ผมให้เขาต้มนู่นเลยสามชั่วโมงบ้าเปล่าไม่รู้
โอ้โหมันไม่งวดไปหมดเลยเหรอครับ
มัน
มันจะแดงเลย
เปลี่ยนใหม่เป็นต้มเสร็จใช่ไหมครับ
อืม
ต้มเสร็จแล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้แล้วรอข้ามคืนดีกว่า
อืม
แล้วตอนเช้ามาอุ่นอีกทีนึงแดงเหมือนกันพี่นก
อุ่น
ขออนุญาตนอกเรื่องต้มน้ำขิงบางคนเขาบอกว่าต้องแก้ทางมันใส่พุทราจีนลงไป
เกลือ
หน่อย
อ่า
อืม
นึง
ลดอ่าลดความเผ็ดร้อนลงก็ได้
ก็เป็นอ่าพุทราอ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมลดร้อน
ใช่ครับ
แล้วบางคนก็บอกใส่เห็ดหูหนูไปสักหน่อยนึงให้มันเย็นลงหน่อย
อืม เย็นหน่อย
อ่า
แล้วบางคนบอกว่าอุ้ยกลัวมันจะไม่เข้ากระแสใส่กระเจี๊ยบลงไปหน่อยนึง
อ
อื
ื
ม
ม
กลายมาเป็นเครื่องดื่มช่วยบรรเทาอาการเบาหวานจริงไหม
จะมีตัวของ กระเจี๊ยบพุทรา
อ่า
พุทราจีน
ใช่ไหมครับขิง
ขิง
กระเทียมขิง
อ่าเห็ดหูหนู
ใช่
อืม
อ่าบางเจ้าเติมดอกคำฝอยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้
อืม
ผม
คือไปช่วยลดอาการบรรเทา
ไปช่วยลดไขมันต่างๆใช่ครับ
ไขมัน กับน้ำตาลเรากำลังจะ
อุ้ย
ต้มข่าให้ท่านผู้ชมชม ซึ่ง
อืม
ตอนนี้ข่าเดือดแล้วในความเป็นจริงเราจะต้มอยู่ประมาณยี่สิบนาทีมันมีสนามบินมาไม่รู้นะ
โอ้ เผ็ดมาก โอเคได้ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับวันๆแล้วไม่ทำอะไรฮะคุยกับเตาไฟน้ำ
โอเค นะ
ต้องแค่
จะอมสี
เนาะ
ชมพูชมพูนิดนิดชิมเล่นๆไม่ไม่
อย่าบอกนะว่าแค่นี้เสร็จแล้วอ่ะ
ยังยัง
ยังยังเดี๋ยวปรุงรส
เออ
ให้ให้ให้ชิม
เอาแค่นี้ก่อนให้ชิมแบบ
อ่า active ingredient ก่อนค่ะ
อ่านิดเดียวก็
เป่าก่อนนะเป่า
นิดเดียวก็รู้สึกแบบ ร้อนละเผ็ดละ
อือหือขึ้นจมูก
นี่ขนาดต้มแป๊บเดียวนะ
อาจารย์ครับ
นะครับครับ
พอทำไงต่ออ่ะ
พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็เหมือนเดิมเลยครับนะกระบวยหนึ่งก็น่าจะสัก
อุ้ยน้ำเริ่มชมพูแล้วอาจารย์
อ่าครับสองถึงสามกระบวย เราก็จะเติมน้ำผึ้ง
อ
สูตรเดิม
ืม
นะครับสองช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง ขอแต่งกลิ่นสักนิดนึงนะครับผมผมขอ ใบสะระแหน่สัก
อือหือ
ใบยียีใช่ไหม
สักนิดนึง ไปสักสองสามใบ
อืมแต่งกลิ่นแต่งกลิ่น
ครับ แต่งกลิ่นนิดนึง
แตงกรีน
อาจารย์
แทมแทมแทม
เดี๋ยวนะ
ครับ
ไอตอนแรกที่มันพูดเรื่องมะนาวของคุณอยู่ขั้นตอนไหนอะ
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงเหรอผมนึกว่าลืม เขาชอบ เขาชอบเขาชอบ มาเลสโฉบเนี่ยเขาชอบ
อ่า นะครับ
ความฝันวัยเด็ก
ผมว่าผมว่าผมว่าอาจารย์เนี่ยอยากเป็นบาริสต้ามากกว่าอยากเป็นหมออีก
ติดใหญ่
อ่าวันนี้เขาเตรียมมา
เอาเลย
โดยเฉพาะ
อืม
นี่ แล้วก็
ตรงนี้
เหมือนเดิม ปรุงรสเดี๋ยวนะสักหนึ่งซีกนะครับลงก่อน โอเคครับ
อืม
ผมเอาเกลือ
โห
อ่าลงเลย
อืม
อือหือ
อือหืออีกสักนิดนึง
อันนี้ลดความดันลดความดัน
น้ำมะกรูดลดความดัน
อ่า นี่มันเย็นแล้วครับ
เออ
อ่า
ปกติกินร้อนก็ได้ผลแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เรา
อืม
อืม
กินแบบได้รสยาด้วยได้ความอร่อยด้วย
แต่งให้นะครับนี
อืม่
แต่งด้วย สะระแหน่ ใบไม่ค่อยสวย
อืม
ครับ เรียบร้อยโอเคครับผืม
อ ม
น้ำข่า
น้ำครา
น้ำข่าขออนุญาตถ่ายครับอาจารย์
ครับผม น้ำข่า
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่คือน้ำข่านะฮะเอาละครับใครจะชิมกันละครับ
ชิมก่อน
ตอนนี้ลมในท้องไม่รู้มันเป็นเพราะฤทธิ์ยาอะไรแล้วครับ เป็นไงอาจารย์
อร่อยสิครับผม
โอ้ พี่นกดูหน้าพี่นก
เอ้าไม่เชื่อมันจะมีความเขาเรียกเผ็ดแต่ไม่ได้กลิ่นข่า
แบ่งไหมคะแบ่ง
พูดอย่างนี้มันก็ต้องกินเนี่ย
อ่าอันนี้มันยังไม่ค่อยยัง
แก้วแก้วที่ห้าของวันนี้แล้ว
มันมีความเผ็ด กินแล้วจะเผ็ดครับผม
ยัง
เผ็ด เผ็ดจะมาร้อน
กลิ่นคล้ายน้ำมะนาว
ใช่ครับ
กลิ่นมะนาวนำ
อ่า
ตามด้วยมะกรูดอ่อนๆเพราะว่าไม่เยอะแต่พอกินเข้าไปแล้วครับ
ถูก ครับ
ตรงลำคอมีความเผ็ดเกิดขึ้น
ถูกต้องใช่ครับ
ที่ลำคอตรงนี้ตรงนี้ ในปากไม่เผ็ดนะไปเผ็ดลำคอ
ถ้าเราไม่บอกว่าอันเนี้ยเป็นน้ำข่า คนจะไม่รู้ว่าคนจะคิดว่าเป็นน้ำมะนาว
คนจะคิดว่าเป็น น้ำมะนาว
ถูกต้องครับ
ที่ไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง
ใช่ครับ
ลืมหรือเปล่า
ใส่ครับ
ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ก็แบบไม่หวานไงพี่นพ
พี่นกไม่ชอบหวานไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหอาจารย์แต่มัน
มันร้อน
มันเผ็ดคออ่ะ
ถูกต้อง
มันเผ็ดคอ
เผ็ดแล้วมันร้อนคอ
มันเผ็ดมันเผ็ดที่คอร้อนที่คอ
ร้อนที่คอ
น้ำข่า
น้ำข่า
ครั้งแรกในชีวิตที่ผมกิน
ครับที่ไม่เหมือนน้ำข่า
อืม
รสชาติคล้ายๆน้ำมะนาว อ่อน
อืม
ครับ
ๆมะนาวอ่อนๆเนี่ยแล้วก็ กินแล้วมันก็รสชาติแบบน้ำมะนาวแต่พอกลืนแล้วมันสักพักหนึ่งมันจะเริ่มรู้สึกเผ็ดๆร้อนๆที่คอ
ร้อน ถูกต้องใช่ครับ
อันนี้คือถูกใช่ไหมผมไม่ได้ป่วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม ไม่ป่วยครับ
ไม่ไม่ค่ะ
นี่เราเอาเราต้องการความร้อนเนี่ยครับ
แต่ อืม
มันรสชาติไม่เหมือนขิงนะความร้อนร้อนของมันไม่เหมือนขิงเขาบอก
ขิงมันมันมันจะร้อนขึ้นหัวหน้าจะแดงแต่ขาเนี่ยมันกลับไปร้อนที่คอ
ว้าว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร้อนข้างในอีกที
ในไหนอะ
ในในท้องสิ
ในลำไส้อะไรเงี้ยในท้อง
ใช่กินแล้วมันจะเลอขับลม
ถ้ายิ่งเรากินแบบร้อนเนาะยิ่งโอ้โห
ไม่อยากจะเลอเลย
เออ
<laughs> กินเองแล้วเลอเองถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการความร้อนให้มันเยอะกว่านี้เราก็
โอ้เจ้าเยอะกว่านี้เหรออาจารย์ แค่นี้ก็รู้สึกแล้วเนี่ย
รู้สึกแล้วใช่ไหมครับ
รู้สึกแล้วเนี่ยรู้สึกร้อนคอ
เพราะปกติเวลากินกินข่าโดยปกติมันไม่มีใครกินกินไม่ได้แต่อันนี้มันก็จะซอฟลงทำให้เรารู้สึกว่ากินง่ายขึ้น
กินไม่ได้ มันรู้สึก <coughs> มันจะต้องแอมเลยอ่ะมันมันมันรู้สึกเหมือนเหมือนมันสากคอ
อ่า อืม
มันร้อนใช่ไหม
ครับมันร้อน
แล้วหลังจากนั้นมันจะช่วยไงต่อ
เอามันแก้ลมจุกเสียดไงครับ เดี๋ยวมันก็จะมีอาการการเลอ
แก้ยังไงอาจารย์ก็ตอนนี้มันจุกเจียดอยู่เนี่ย หมายถึงว่ามันจะแก้ด้วยวิธีไหนมันจะถ่ายออกหรือมัน
ต้องกินแบบร้อน
ไม่ครับเลอครับ
จะเลอขึ้น
เลอ
เลอ
จะเลอจะ
อ๋อมันไล่ลมขึ้นบน
เลอไล่ลมใช
อื่มจะเร็ว
จะเลอ
อ๋อไล่ลมขึ้นบนคือการไล่ลมมันมีสองทางไล่ขึ้นบนกับไล่ลงล่างท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถทำเองทานได้ที่บ้านนะครับด้วยวิธีดังต่อไปนี้ครับอาจารย์เชิญครับ
อ่า แก้ลมจุกเสียด
อืม
ครับ นำข่า นะครับข่าแก่เนี่ยแหละครับผมเอามาฝานสักเจ็ดแว่นนะห้าแว่นเจ็ดแว่นก็ได้มาตำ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 นะครับแล้วก็ต้มหลังจากที่เราเอาน้ำข่ามาต้มอันนั้นก็คือสมุนไพรหลักโดยปกติมันกินไม่ได้มันกินยาก
อืม ห้า อืม
อืม
นะครับเพราะกลิ่นข่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นมันแปลกๆเราก็เอามาปรับ นะให้มันกินง่ายขึ้นนะครับเราก็แต่ง รสเราก็ใช้น้ำผึ้งเป็นตัวแต่งถ้าชอบหวานตะกี้เราใช้สองช้อนโต๊ะเนาะ
ครับ
นะครับถ้าชอบหวานเราก็เพิ่มได้ตามตามความต้องการหรือตามความชอบมีมะกรูดและมะนาวเป็นตัวแต่งกลิ่นถ้ามะนาวอย่างเดียวมันจะเปรี้ยวโดด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าได้มะกรูดด้วยจะมีความเปรี้ยวซ่าเล็กๆหอมๆเติมเกลือหน่อยบีบ เทลงในตัวของมะกรูดน้ำมะกรูดน้ำมะนาว
Okay.
แค่นี้ก็รับประทานอย่างอร่อยด้วยน้ำกระสายยาน้ำข่า
เป็นกระสายยาชื่อว่ากระสายยาน้ำข่า
น้ำข่า
ขับลม
ขับลม
แก้ลมจุก
นะ
แก้ลมจุกเสียด
เสียด
โอเควันนี้ ท่านผู้ชมฮะถ้าใครตามไม่ทันนะครับก็แอดนกเจ็ดสีที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะแอดไปตรงนี้นะแล้วคุณก็เข้ามาถามคำถามก็จะมาถามอาจารย์สดๆทุกครั้งที่เปิดรายการมาแล้วก็ท่านผู้ชมครับใครอยากทำเองแล้วดูไม่ทันไปดูย้อนหลังที่บักกะบูทีวีครับ
ครับ
วันนี้ครับชุมทางฮอตโชว์ครับมอบเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์
แอ
แอล อี ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรดีครับอาจารย์
วันพรุ่งนี้เรามาทำชุมเห็ดดีกว่า
ฮะ
นอนหลับ
ให้หลับง่าย
อ่าหลับง่าย
รายการดึกแต่จะทำให้คุณหลับง่ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์